สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Viyada สาวโพนม่วงเนาะมื้อนี้ Viyada จะพาไปเลาะบรรยากาศของผายสุยมื้อวันลอยกระทงว่าเป็นแนวใด เพราะฉะนั้นพวกเราไปกันเลย สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอฝากติดตาม อี พี ต่อไปในเด้อขอขอบใจ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอฝากติดตาม อี พี ต่อไปในเด้อขอขอบใจ สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะขอฝากติดตาม อี พี ต่อไปในเด้อขอขอบใจ